บลิงค์ทั่วโลกใจละลายหลังลิซ่าblackpink ปล่อยภาพเด็ดเซลฟี่มุมนี้น่ารักเวอร์ เป็นขวัญใจแฟนคลับทั่วโลกสำหรับสาวลิซ่าblackpink หรือลิซ่าลาลิสามโนบาล เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่ไปโด่งดังไกลถึงประเทศเกาหลีใต้ และเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้จริงๆ กับยอดติดตามในอินสตาแกรมของลิซ่าทะลุ เจ็ดสิบเก้าจุดเก้า ล้านคนแล้ว โดยในวันที่ เก้า กรกฎาคม ลิซ่าblackpink ก็ได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยในภาพนี้ลิซ่านั้นถ่ายที่ปารีสประเทศฝรั่งเศส เป็นภาพในวันชิลๆที่เธอนั้นได้ถ่ายเซลฟี่เก็บไว้ท่ามกลางบรรยากาศของเมืองปารีส และภาพเด็ดที่ลิซ่าเซลฟี่มุมสูง แถมยังเผยรอยยิ้มสุดแฮปปี้ โดยในโพสต์นี้ลิซ่าเช็คอินที่บุลการีโฮเทลปารีสนั่นเองค่ะ หลังจากโพสต์นี้เผยแพร่ออกไป ต่างมีแฟนคลับจากทั่วโลกเข้ามากดไลค์กันมากมายเลยล่ะค่ะ